โย่สวัสดีครับผม ตอนนี้ฮะเรากำลังอยู่กับเกม World of Tanks นะครับ เกมรถถังที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในตอนนี้จริงๆนะครับ มีรถถังให้เลือกมากมายกว่าร้อยแบบ และที่สำคัญเกมนี้เปิดให้เล่นฟรีด้วยนะครับ ผมสามารถไปโหลดได้เลยนะ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมสามารถหาดูได้ที่ description ของคลิปนี้เลยนะครับผม และข่าวดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ตอนนี้เรามีของรางวัลให้มากมายเลยนะครับ เพียงแค่ใส่โค้ด TANKTASTIC นะครับ แล้วรับของรางวัลไปเลยครับ พรีเมียม เจ็ด วัน ทอง ห้าร้อย เหรียญ รถถัง T หนึ่งสองเจ็ด โรงจอดรถถัง และพลรถถังประสบการณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ามีของรางวัลให้มากมายเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มเล่น World of Tanks ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห ต้องเรียกได้ว่าเป็นเกมรถถังที่มีมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆ โดยเฉพาะภาพกราฟิกในปัจจุบันนะครับผมเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยในตอนนี้นะครับ และในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อ The Ska แต่ละคนเนี่ยวาดรถถังเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม Go แต่ก่อนอื่นนะครับผมกด follow ไอ จี กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่ได้วาดรถถังแบบจริงๆจังๆนะครับ ปกติเราวาดรถถังเล่นๆในสมัยก่อนน่ะก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนี้นะฮะ แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยโอ้โห คือมันลายเส้นมันไม่ได้แล้วไง ลายเส้นมันต้องแบบวาดรถถังออกมาให้เป็นลายเส้นของเราที่สุดนะ คือผมวาดออกมาเนี่ยมันก็ดูเป็นดูเป็นรถถังอยู่นะนะ เป็นรถถังแบบเชิงแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับผมนะ นี่ดูครับ ตรงตีนตะขาบนะครับผมนี่ เราก็วาดให้มันเป็นแบบเหมือนข้อต่อไปนะครับ ซึ่งนักวาดหลายคนเนี่ยก็จะมีปัญหากับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องยนต์นะฮะ ส่วนมากจะวาดเครื่องยนต์กันไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยตัวผมเองนะครับผมแทบไม่เคยที่จะวาดรถเลยนะฮะ แล้วก็มาวาดรถถังเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่ายากนะฮะ โดยรถถังของผมเนี่ยก็จะติดเป็นแบบว่าไฟนีออนด้วยนะฮะ เป็นไฟนีออนโลโก้ Fatlipz เป็นการเสริมความเท่ให้กับรถถังของผมนะครับผมอ่ะในขั้นตอนของการลงเงาก็ง่ายนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นแบบวัตถุแบบเหลี่ยมๆนะครับผม นี่ฮะ รถถัง Fatlipz คือในคลิปอื่นเนี่ยเราก็จะวาดเป็นคนกันใช่ไหม แล้วก็จะทายกันง่ายครับ เพราะว่าลายเส้นเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วฮะว่าใครเป็นคนวาดนะครับ แต่ในคลิปนี้ โอ้โห เป็นรถถังนะฮะ พอจะเดากันออกไหมครับว่าภาพนี้ใครวาด ผมว่าไม่ยากฮะ อันนี้ซีนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีความแบบเป็นลายเส้นตัวเองอยู่นะครับ มี มีตา มีจมูกแบบที่ซีนวาดเลย เป็นอีกลายเส้นหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากเห็นนะฮะ เพราะว่าโอ้ซีนนี่ลายเส้นสุดยอดมากนะครับ ต้องบอกเลยครับว่านักวาดคนนี้นะฮะ ถ้าเขาวาดคนเนี่ย จะง่ายมากในการทายนะฮะ เพราะว่าเขาโชว์ฝีมือมาหลายคลิปแล้วนะ แล้วเป็นคนที่วาดรูปได้แบบเก่งมากนะฮะ แต่พอวาดรถถังเนี่ยก็จะเดากันยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าภาพวาดนี้เป็นของโอ๊กจากช่อง Epic Time นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าพอวาดรถถังแล้วเนี่ยทายกันไม่ถูกเลยนะฮะว่าใครเป็นคนวาดนะ ผมเชื่อว่าทายกันไม่ถูกทั้งคลิปแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถถัง <laughs> มันไม่ใช่คนนะฮะ มันก็จะดูลายเส้นลำบากหน่อย มาต่อกันที่รถถังคันนี้นะครับผม ผมเชื่อว่าไม่มีใครทายถูกแน่นอนฮะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้มาออกรายการนี้สักเท่าไหร่ แถมยังวาดรถถังด้วยนะครับผม เอ เป็นใครกันนะ คือเอาจริงๆ ตอนนี้ผมดู footage เนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะว่าเป็นใครวาด และเขาก็คือจักรจากช่อง The Snack นั่นเองนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นรถถังที่ อ่า ก็วาดออกมาดีนะ เออ มีความแบบดู ดูออกว่าเป็นรถถังอ่ะ มีใส่ตาใส่อะไรไปด้วยนะครับก็ถือว่ายังดูเป็นรถถังอยู่นะครับผม เป็นอีกหนึ่งลายเส้นที่หลายๆคนขาดไม่ได้แล้วนะฮะ คือทุกคลิปจะต้องมีคนขอลายเส้นของคนนี้ตลอดเลยนะครับ แต่พอเขาวาดรถถังเนี่ย อาจจะทายกันยากหน่อยนะฮะว่าเป็น ลายเส้นของใครนะครับ ซึ่งนี่ก็คือลายเส้นของพี่ปิ๊งนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ พอพี่ปิ๊งวาดรถถังก็จะแบบเดากันยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเออขึ้นเส้นมาแบบนั้นนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ฮะรถถังพี่ปิ๊งนั่นเอง ก่อนจะไปดูนักวาดท่านต่อไปนะครับผม ผมรู้สึกว่าโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่หลายๆคนที่ดูช่องนี้อยู่อ่ะน่าจะชอบกันนะครับผม คือโหมด custom รถถังนั่นเองนะฮะ คือเราสามารถเลือกลาย แล้วก็เลือกแบบโลโก้ไปแปะตามรถถังเราได้นะครับ คือโดนใจสาย art อย่างพวกเราแน่นอนนะครับผมนะ แล้วสำหรับใครที่กำลังจะโหลดเกมเข้าไปแต่งรถถังเนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด TANKTASTIC ด้วยนะครับผมนะ มีของรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมากมายเลยนะครับผม มากันที่นักวาดคนนี้บ้างนะครับผม โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้ก็ ผมยังเดาไม่ถูกเลยฮะว่าใครเป็นคนวาดนะครับ เป็นรถถังที่น่าจะแบบหน้าตาดูขี้เกียจนะฮะ เป็นรถถังที่หน้าตาขี้เกียจมากเลย เหมือนกำลังง่วงนอนนะครับผม คือถ้าเขาวาดคนเนี่ยผมคงตอบได้แล้วครับว่าใครเป็นคนวาดนะฮะ แต่ว่าพอวาดรถถังเนี่ยก็จะต้อง อ่า ใช้ความสามารถในการเดานิดนึงนะฮะ เพราะว่าดูไม่ออกเลยฮะว่าเป็นลายเส้นของใครนะครับ
อืมเป็นรถถังที่ขี้เกียจมากดูหน้าตาไม่พร้อมออกรบเลยดูหน้าตาขี้เกียจขี้เกียจ
เออหน้ามันดูง่วงๆอ่ะ
<laughs> หน้ามันโง่มากเลย
รถถังหน้าโง่
<laughs> ทำไมอ่ะ
และนี่ก็เป็นเจ้ารถถังหน้าโง่ของทัพทิมนะฮะ ก็เป็นรถถังที่หน้าตาดูขี้เกียจขี้เกียจนะครับ ก็ไม่พร้อมออกรบเท่าไหร่แบบง่วงๆนะฮะ เห็นไหมครับ พอแต่ละคนมาวาดอะไรที่ไม่ใช่คนเนี่ย เดายากมาก ไม่รู้เลยฮะว่าใครเป็นคนวาดกันนะครับ มาที่พ่อหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับผมอ่ะไม่เคยมาวาดเลยในรายการนี้หรือว่าเคยวะจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นรถถังที่จิ๋วนะฮะ ดูแบบจิ๋วๆ ซึ่งคนที่วาดภาพนี้ก็คือน้องทอยนั่นเองนะฮะนะตากล้องสุดหล่อจาก The Snack นั่นเอง คือเมื่อก่อนหลายๆคนจะเรียกทอยว่าสแตมอภิวัตนะครับ เพราะว่าหน้ามันเหมือนมากเลย แต่ก็ต้องขอชมเลยนะว่าทอยวาดรถถังออกมาได้ดูดีเลยนะครับ ดูแบบว่าเป็นรถถังแบบ เอส ดี นะ รถถังของเล่น ซึ่งก็ดูโอเคเลยนะครับผมสำหรับรถถังของทอยนะนักวาดคนนี้นะครับผมเขาบอกเลยว่า โอ้ พอไม่ได้วาดคนเนี่ยเขาชอบมากเลย เขาชอบวาดอะไรที่แบบเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ซึ่งเป็นนักวาดอีกคนหนึ่งเลยครับที่ได้ฉายาว่านักวาดมาราธอน ซึ่งเขาก็คือโอโจจากช่อง The Snack นั่นเองนะครับผม แต่รอบนี้ต้องขอชมเลยว่าพี่โอวาดเร็วมากนะฮะ ไม่ได้วาดช้าเลยรอบนี้ เชื่อเลยครับว่าพี่โอเนี่ยถนัดแนวเครื่องยนต์จริงๆนะครับผม นี่ฮะรถถังของพี่โอนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ารถถังหรือจานบิน แต่ผมว่าเดาไม่ยากนะว่าเป็นรถถังของใครนะ เพราะเซ็นลายเซ็นไว้ที่รถถังด้วย
ผมบอกว่ารถถังคันนี้ดูก็รู้เป็นของผมนะครับ เพราะผมได้สักลายเซ็นของผมไว้ลายเซ็นนี้ผมคิดตั้งแต่ป สอง ใช้จนอายุยี่สิบหกปีนะทุกคนเนี่ย
อันนี้คือเอาไปกู้เงินอะไรได้ปะ
นี่ ใช่เราเอาไปทำจริงๆด้วย
เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยรถถังของเอกพานุกันอยู่นะครับผม นี่ฮะ รถถังของเอกพานุนั่นเองนะครับผมนะ มีใส่ลายเซ็นไว้ด้วยที่รถถังนะครับผม ก็อย่าเอาไปกู้เงินกันนะครับ มาต่อกันที่รถถังคันนี้กันบ้างนะครับผมนี่ฮะเป็นการวาดรถถังที่มีความผมไม่เข้าใจ perspective ของรถถังคันนี้เลยครับอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะดูมีการห่วงไม่ให้ดูด้วยนะฮะนี่ฮะรถถังของปอนเดอะสแน็คนั่นเองนะครับผม คือก็ยังดูออกนะฮะว่าเป็นรถถังนะครับผมอันนี้ผมตัดเส้นให้ใหม่เลยนะฮะเหมือนเหมือนวาดทับลงไปเลยดีกว่าอันนี้ <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะลงสีตรงไหนเหมือนกันนะฮะแต่พอตัดเส้นลงสีแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่สวยงามคันหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับรถถังของปอนนะครับ รถถังคันนี้นะผมใครทายไม่ถูกเนี่ยแสดงว่าไม่เคยดูรายการนี้จริงๆนะครับนี่ฮะชัดเจนมากเลยฮะ
เนี่ยรถถังฝั่งธน รถถังจีโน่เฮาส์ หัวหยิกด้วย
ก็ชัดเจนนะครับผมว่าเป็นรถถังของ Gino The Snack นั่นเองนะครับมีการวาดแบบอ่าเป็นสไตล์ของตัวเองแบบสูงมากจริงๆนะสำหรับคนนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูต้นแบบจากคันไหนเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นรถถัง original ของ Gino แล้วกันนะครับผมนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเมื่อ The Ska วาด World of Tanks นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ด TANKTASTIC ด้วยนะครับผมเพื่อรับของรางวัลมากมายจาก World of Tanks แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ